ถ้าไม่อยากผิวแก่เป็นฝ้ากระหรือจุดด่างดำทุกคนรู้ไหมว่ากันแดดสำคัญมาก วันนี้เราจะมาบอกตัวเลือกสารกันแดดที่มีประสิทธิภาพสูงไปดูกันเลย UVB Filter ความคงตัวสูง Uvinul T หนึ่งห้าศูนย์ หรือ EHT มาตรฐานจากเยอรมัน UVB Filter ที่มีประสิทธิภาพและความเสถียรมากที่สุด สามารถเข้ากันได้กับสารกันแดดกลุ่มอื่นๆ เพื่อให้ได้ค่า เอส พี เอฟ ที่ดีที่สุด Uvinul MC แปดสิบ หรือ OMC ตัวยอดนิยมใครๆก็ใช้ UVB Filter มั่นใจได้ทั้งในคุณภาพและปริมาณราคาดี มีการใช้อย่างแพร่หลายทั่วโลก ให้ค่า เอส พี เอฟ สูง ช่วยละลายสารกันแดดได้ดีเยี่ยม อีกหนึ่งทางเลือกที่ใช้ง่ายราคาไม่แพง Octocrylene UVB Filter ที่สามารถดูดกลืนแสงช่วง UVB ได้กว้าง และช่วยทำให้ Avobenzone ให้มีความคงตัวมากยิ่งขึ้น Homosalate หรือ HMS UVB Filter ที่มีการใช้กันอย่างแพร่หลายในสูตรกันแดด สามารถทำละลายสารกันแดดแบบผงเช่น Sulfomethyl Benzylidene Camphor Benzophenone three Avobenzone ได้ดี Octyl Salicylate หรือ Ethylhexyl Salicylate OS EHS UVB Filter ที่มีประสิทธิภาพมีการใช้งานอย่างแพร่หลาย ในผลิตภัณฑ์กันแดด สามารถใช้เป็นตัว booster เอส พี เอฟ ได้ดีเยี่ยม Phenylbenzimidazole Sulfonic Acid หรือ PBSA ทำหน้าที่เป็น UVB Filter ที่ละลายน้ำได้ สามารถใช้ร่วมกับสารกันแดดอื่นๆได้ดี สามารถ booster เอส พี เอฟ ได้ดี ไม่เหนียวเหนอะหนะ ให้ความรู้สึกบางเบากับผิว โฟร์ Methylbenzylidene Camphor หรือ โฟร์ เอ็ม บี ซี UVB Filter ที่มีประสิทธิภาพสูง ช่วยเพิ่มความคงตัวของ Avobenzone ให้ค่า เอส พี เอฟ ที่สูงขึ้น UVA Filter ที่มีความคงตัวสูง Uvinul A Plus Granular หรือ DHHB UVB Filter ที่มีความคงตัวดีและมีประสิทธิภาพสูงที่สุดในท้องตลาด ละลายดี สามารถใช้ร่วมกับสารกันแดดตัวอื่นได้ดีเยี่ยม อีกหนึ่งทางเลือกที่ราคาไม่แพง Avobenzone หรือ BMDBM เป็นสารกันแดดที่สามารถป้องกัน UVA แบบ Full Spectrum ได้อย่างสมบูรณ์ Oxybenzone เป็นสารกันแดดที่ปกป้องได้ทั้ง UVA UVB ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสารกันแดดอื่นๆ ปกป้องโพลิเมอร์และสาร ยังช่วยป้องกันสี fade ให้สีคงตัวยิ่งขึ้น จะแสงไหนก็ไม่กลัว พร้อมปกป้องผิวในทุกกิจกรรมด้วย Broad Spectrum Sunscreen Tinosorb S หรือ BEMT สารกันแดด UVA UVB ในช่วงกว้าง สามารถปกป้องผิวจากรังสี UVA หนึ่ง UVA สอง และ UVB ได้ดี ให้ค่า เอส พี เอฟ สูง มีประสิทธิภาพสูง คงตัวดี Photo Stable ใช้ได้ดีในสูตรน้ำกันเหงื่อ Tinosorb S Lite Aqua กันแดดกระจายตัวในน้ำด้วยเทคโนโลยี Encapsulation สัมผัสเบาบางไม่เหนอะหนะ เพิ่มค่า เอส พี เอฟ และ พี เอ ได้มากกว่า แม้ใช้ปริมาณ BEMT ที่เท่ากัน เพิ่มประสิทธิภาพการกันน้ำใช้งานง่าย Tinosorb M หรือ MBBT Broad Spectrum UV Filter ละลายน้ำได้ นวัตกรรมสารกันแดดแบบครบสูตร พลังการปกป้องในทุกสภาวะแสง แม้แสงสีฟ้าจากจอ Tinosorb A ทู บี Broad Spectrum UV Filter ละลายน้ำได้ สารกันแดดที่เหมาะสำหรับเด็กและผิวแพ้ง่าย ให้การปกป้องระดับสูงทั้ง ยู วี บี ยู วี เอ สอง Blue Light ไอ อาร์
หากสนใจติดต่อทาง cheme cosmetics ได้เลย